กลายเป็นว่าระยะเวลาแค่ ห้า ปี พอร์ตดวงโตจากเงินหลักหมื่น ขึ้นมาเป็นหลักแสน เกือบจะล้านหนึ่งแล้วก็ว่าได้ เราสามารถลงทุนแบบสบายใจแล้วก็สามารถออกไปใช้ชีวิตได้แบบไม่เครียดอะเออ อย่างนั้นอะอันเนี้ยคือสไตล์เรา อันนี้สำหรับดวงนะนี่แหละคือหุ้น หุ้นคือทางรวย หลายคนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ คำว่าหุ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันแปลว่าอะไร ในนิยามของความเป็นทางการนะคะสำหรับดวงนะ หุ้นก็คือสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง และสามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่าสินทรัพย์ประเภทอื่นๆ แล้วหุ้นในแบบที่เราเข้าใจล่ะ มันหมายความว่ายังไงสำหรับดวงนะคะ ดวงบอกเลยว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยคือทางรวย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าทั้งชีวิตตั้งแต่เรียนจบปริญญาตรีมา ดวงทำงานตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยัน สามสิบสาม สรุป สิบ ปีแล้วใช่ไหมคะ ยี่สิบสาม ยันอายุ สามสิบสาม สามสิบสี่ ตอนนี้ทำงานมา สิบ ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่รวย แต่พอดวงได้ศึกษาการลงทุนในหุ้นและนำเงินเก็บเล็กผสมน้อยหลักพันหลักร้อย สะสมไปเรื่อยๆจนถึงหลักหมื่นแล้วนำไปลงทุนในตลาดหุ้น กลายเป็นว่าระยะเวลาแค่ ห้า ปี พอร์ตดวงโตจากเงินหลักหมื่น ขึ้นมาเป็นหลักแสน เกือบจะล้านหนึ่งแล้วก็ว่าได้ ก็คือเราสามารถ นำเงินที่มีนะคะเล็กๆน้อยๆที่เป็นเงินเย็นนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเงินเย็น เวลาเราเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ย พยายามนะคะ อย่ากู้เงินมาเล่นเด็ดขาด เพราะว่าการกู้เงินมาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย คุณจะไม่มีความสุขในการลงทุนเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตลาดหุ้นเนี่ยมันมีขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นแล้วก็ลงอยู่ตลอดเวลา มันมีความเสี่ยงที่สูงมากๆ แต่ถ้าเราจะเอาชนะความเสี่ยงได้ เราต้องมีความรู้ค่ะ สำหรับดวงนะคะ การลงทุนในหุ้นทำให้ชีวิตดวงดีขึ้นจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่านิสัยของการลงทุนมันจะมาช่วยขัดเกลาให้เราเนี่ยมีนิสัยในการใช้เงิน การเห็นคุณค่าของเงินมากขึ้น และวันนี้นะคะดวงจะบอกว่าถ้าคุณยังไม่เริ่มมาเริ่มกับดวงได้นะคะ แต่ว่าวันนี้คุณต้องทำความเข้าใจและตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนว่าหุ้นคืออะไร คำตอบไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ คุณคิดยังไง คุณก็จะได้แบบนั้น คุณคิดว่าหุ้นเป็นการพนัน คุณก็จะได้เล่นการพนัน อย่างที่คุณเข้าใจ เริ่มแรกนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะลงทุนในหุ้น เราก็ต้องทำความเข้าใจ แล้วก็ศึกษาหาข้อมูลก่อน หุ้นคืออะไร แล้ว การลงทุนหุ้นเริ่มต้นต้องทำยังไง เราก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ถูกต้องไหมคะ ถ้าวันนี้เรายังไม่มีความรู้แนะนำนะคะ เข้ามาดูใน YouTube ของดวงได้ เป็นการให้ความรู้แบบฟรีๆเลยนะคะ ไม่ได้คิดตังค์เลยนะ แล้วก็ดวงก็ไม่ได้คิดที่จะเปิดคอร์สสอนด้วย เพราะว่าดวงคิดว่าการที่เรามีความรู้ถึงจะไม่มากนะคะ แต่ว่าเราเอามาแชร์ เอามาแบ่งปัน เป็นแนวทางให้กับคนอื่นๆ ถ้าเกิดใครได้เริ่มนะคะ ใครเข้ามาอ่าน ใครเข้ามาดูแล้วก็ผ่านคลิปนี้ อาจจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้ไม่มากก็น้อยนะคะ คือดวงทำ YouTube ขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่อยากจะเอามาแชร์ประสบการณ์ในการลงทุนโดยเฉพาะเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะลงทุนเนี่ย เราก็ต้องเริ่มเปิดพอร์ตก่อน การเปิดพอร์ตก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้วิธีเปิดพอร์ต เราสามารถเปิดออนไลน์ได้ แล้วก็ไม่ต้องมีเอกสารด้วยนะ เราจะเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องรู้ข้อมูลต่างๆว่าโบรกเกอร์มีขั้นต่ำไหม แล้วค่าคอมมิชชั่นเขาแพงไหม และอีกอย่างเครื่องมือในการเทรดของเขาเนี่ยดีแค่ไหน และมีเทรนเนอร์ มีทีมงาน มีผู้ให้ความรู้ต่างๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แล้วก็สามารถติดต่อโบรกเกอร์หรือเจ้าหน้าที่เนี่ยยากไหมประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนในการช่วยตัดสินใจในการเลือกโบรกเกอร์ได้ แต่วันนี้นะคะถ้าเกิดคุณน่ะอยากจะเปิดพอร์ตแบบเร็วทันใจเลยนะคะ ดวงแนะนำเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ Finansia ไซรัส อนุมัติภายใน สิบ นาทีไม่ต้องส่งเอกสารนะคะ สมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราซื้อเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เราเปิดพอร์ตไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดเรายังไม่รู้ว่าจะซื้อหุ้นตัวไหนดี หุ้นตัวแรก ดวงแนะนำให้หาสินค้าบริการที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะคะ อาจจะเป็นตื่นขึ้นมาเราเจออะไรบ้างล่ะ สบู่ยาสีฟัน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้อะค่ะ ในครัวเรือนในห้องแอร์อะไรพวกเนี้ยมันจะมีมันจะเป็นสินค้าและบริการของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เกือบทั้งหมดนะคะ เกือบทั้งหมดนะย้ำนะ เราก็ไปดูว่าสินค้าตัวนี้ใช้ดีไหม แล้วคนใช้เยอะไหม แล้วบริษัทเนี่ยเขา ผลิตยังไง มีวัตถุดิบในการผลิตนำเข้าหรือส่งออกยังไง แล้วรายได้จากบริษัทเนี่ยมันมาจากไหน ประมาณนี้นะคะคร่าวๆ เราก็จะรู้แล้วว่าเออบริษัทเนี้ยดีสินค้าเขาดี เราลองใช้เอง แล้วเราชอบเราประทับใจ อย่างเช่น ออกจากบ้านไปเราก็จะไปเติมน้ำมันถูกต้องไหมคะ เข้าเซเว่น ไปบิ๊กซี ไปโลตัส อะไรประมาณนี้นะคะ หรือแมคโคร โฮมโปร อะไรต่างๆเนี่ยเป็นสินค้าและบริการของบริษัทจดทะเบียนทั้งนั้นมันมีรอบๆตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวแรกที่เราจะเลือกเนี่ยแนะนำให้เป็นหุ้นที่เรารู้จัก เพราะว่าถ้าเรารู้จักเนี่ยเราก็จะสามารถลงทุนได้อย่างมั่นใจและก็สบายใจ เพราะเรามีข้อมูลของบริษัทของเขาอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ มันก็จะง่ายต่อการลงทุนและก็การติดตามข้อมูลต่างๆ หลังจากนั้นนะคะถ้าเกิดเราลงทุนตัวแรกไปแล้ว เราจะลงทุนแบบไหนดีล่ะ ลงทุนระยะสั้นหรือลงทุนระยะยาว ถ้าเกิดเราอยากลงทุนระยะสั้นเราก็ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมในการดูกราฟเทคนิคนะคะ ก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ ตาม YouTube หรือจะซื้อหนังสือมาอ่าน หรือจะไป take course ไปเรียนตามคอร์สที่เขาสอนก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนถ้าใครจะถือยาวนะคะ ก็จะต้องดูในส่วนของเชิงปริมาณของหุ้นก็คือการดูงบการเงินนะคะ อ่าน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง หรือดู Opportunity Day นะคะ ที่บริษัทจดทะเบียนเนี่ยออกมาพบปะนักลงทุนนะคะ ออกมาให้ความรู้ออกมาอัปเดตข่าวสารของบริษัท ว่าผลการดำเนินงานแต่ละไตรมาสเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทไหน เขาจะออกมาให้ ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ อาจจะมีทุกไตรมาสหรือสองไตรมาสหนึ่งครั้ง หรือปีละสองครั้ง มากไปกว่านั้นนะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูการประชุมผู้ถือหุ้นได้นะคะ สมัยก่อนนะคะ ต้องไปประชุมด้วยตัวเอง แต่ว่าตอนนี้เนื่องจาก มีวิกฤตโควิด สิบเก้า เราสามารถประชุมผู้ถือหุ้นผ่านอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ ก็คือประชุมผู้ถือหุ้นออนไลน์นั่นเอง หรือถ้าเราไม่ได้ดูนะคะ เราก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ เพราะว่าเขาจะบันทึกเทปในการประชุมผู้ถือหุ้นไว้นะคะ ในแต่ละบริษัท หลังจากนั้นนะคะ ข้อสำคัญก็คือถ้าเกิดเราอยากที่จะลงทุนในเมื่อเรามีข้อมูลมากมายแล้วเราอยากจะลงทุนนะคะ เราก็ต้องไปศึกษาในเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นนะคะ ประเมินมูลค่าหุ้นจากอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี พี อี พี บี วี แล้วก็ Dividend นะคะ ก็คือปันผลก็แล้วแต่ความถนัดแล้วก็ความเหมาะสมของแต่ละอุตสาหกรรมนะคะ ที่เราจะเข้าไปประเมินมูลค่าหุ้น จะบอกว่าการถือหุ้นยาวเนี่ยเราก็จะเน้นการวิเคราะห์เชิง Fundamental ใช่ไหมคะ วิธีนี้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ข้อมูลเยอะ แล้วก็เราต้องมีความรู้ที่ค่อนข้างลึกนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเก่งมากๆก็ได้ ก็เราก็สามารถดูข้อมูลพวกนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่เป็นสาธารณะนะคะ สามารถหาดูได้จากเว็บไซต์ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะเป็น จากโบรกเกอร์ต่างๆก็มีนะคะ อ่านบทวิเคราะห์นะคะ อ่านเยอะๆ อ่านมากๆ จริงๆแล้วเราไม่ได้อ่านเพื่อที่จะเชื่อเขานะคะ เอาอ่านเพื่อจะหาข้อมูลมาเปรียบเทียบกันว่าในแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยเขาให้ความหมายยังไงกับหุ้นตัวนี้นะคะ เชิงลบหรือเชิงบวกอะไรแบบนี้เราก็เอารวบรวมข้อมูลมาเพื่อที่จะมาเป็นอีกส่วนหนึ่งในการตัดสินใจในการลงทุนนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถเก็บข้อมูลต่างๆได้แล้ว เราจะซื้อหุ้นเนี่ยเราจะทำยังไง อันดับแรกนะคะ ถ้าเราจะถือยาวเนี่ยเราก็ประเมินมูลค่าหุ้นมาแล้วถูกต้องไหมคะว่าต้องซื้อที่ราคานี้นะ แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าหุ้นตัวนี้มีความเสี่ยงระดับไหน เราสามารถรับได้ไหม ถ้าเกิดซื้อหุ้นไปแล้ว ราคามันลงไปต่อเนี่ยเราจะรับได้ไหมนะคะ อันเนี้ยต้องบอกเลยว่าเราต้องหาหุ้นที่มีดาวไซด์ที่ต่ำมากๆ และถึงมันจะลงไปเราก็สามารถยอมรับความเสี่ยงได้ ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดหุ้นที่เราประเมินมูลค่ามาแล้ว ดูแล้วว่าดีแน่นอน ถือต่อไปนะคะ ก็ถือไปอย่างนั้น เพราะว่าดวงจะบอกว่าราคาหุ้นเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงของมัน ถ้าเกิดบริษัทมันดีแล้วก็มั่นคงจริงๆนะคะ ยังไงซะเจ้ามือที่แท้จริงเนี่ยก็คือผลประกอบการของบริษัทนั่นเองค่ะ คือเอาเป็นว่าพูดมาซะยืดยาวนะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้สไตล์ตัวเองเนี่ยก็ต้องลงทุนด้วยตัวเองก่อนถูกต้องไหมคะ เพราะว่าบางคนเข้ามาแรกๆนะคะ อาจจะมาแบบว่ามาเก็งกำไรมาหาค่ากับข้าววันละร้อยสองร้อยสามร้อยพันหนึ่งก็แล้วแต่ แล้วแต่ความสามารถถูกต้องไหมคะ พอลงทุนไปสักระยะนะคะ เราก็จะหาจุดที่แบบว่าลงทุนยังไงให้มันสบายใจที่สุดนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดวงลงทุนมาเนี่ยครั้งแรกที่เข้ามาเลยอ่ะดวงก็ลงทุนแบบถือยาวเลยนะคะ วิเคราะห์เชิง fundamental ไปเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำงานประจำไปด้วย แล้วก็ลงทุนไปด้วยใช่ไหมคะ เราก็ใช้เวลาว่างในการศึกษาหาข้อมูลต่างๆ เสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดเราชอบหุ้นตัวนี้ เราก็ศึกษามาอย่างดีแล้ว เราก็ลงทุนไป ขาดทุนไม่เป็นไรช่างมัน มันเป็นเพียงตัวเลขนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ถือต่อไปเชื่อไหมว่ากว่าหุ้นตัวที่เราซื้อเนี่ยจะขึ้นไประดับหนึ่งเท่าสองเท่าเนี่ยหนึ่งเด้งสองเด้งเนี่ยนะคะ มันลงแล้วลงอีกทำให้เราขาดทุนไปแล้ว สามสี่ รอบนะ จะบอกลุงเคยประสบ เหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะคะ เพราะว่าหุ้นที่ลุงซื้อมาหลายๆตัวลุงยอมรับเลยว่าไม่เยอะนะคะ ลงทุนมาห้าปีซื้อหุ้นไม่กี่ตัวเองบอกเลยจริงๆ บางทีเนี่ยการซื้อหุ้นที่จะทำให้เรามีกำไรเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อบ่อย ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกวัน ไม่จำเป็นต้องซื้อหลายตัวนะคะลุงจะบอกว่าหุ้นตัวแรกที่ลุงซื้อเนี่ยเป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ เป็นหุ้น เอช เทค ก็คือ ลุงซื้อไป ประมาณ สองสาม เดือนแรก ถึงประมาณสี่เดือนอะประมาณสี่เดือนแรกเนี่ยลุงซื้อไปเนี่ยขาดทุนอยู่ประมาณสามรอบถึงสี่รอบนะคะจากกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นขาดทุน สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เลยนะขึ้นแล้วก็ลงขาดทุนขึ้นแล้วก็ลงขาดทุนขึ้นแล้วก็ลงขาดทุนอย่างนั้นอะประมาณ สามสี่ รอบแต่พอมันขึ้นนะลุงจะบอกเลยว่าโอ้โหคุณจะแบบว่าฟินมากมันขึ้นไปจากจากสามบาทไปสิบสองบาทอะภายในภายในแค่ประมาณ ห้าหก เดือนนะคะคือมันเป็นอะไรที่ฟินมาก ถ้าเกิดเราประเมินมูลค่าหุ้นมาดีแล้วเนี่ยเราถือไปนะคะมันขาดทุนน่ะมันเป็นแค่ตัวเลขไม่เป็นไรอดทนนะคะอดทนให้ถูกตัวยังไงคุณก็รวยเจอหุ้นแบบนี้บ่อยๆนะคะพอร์ตโตแน่นอนเพราะว่าดวงเจอมาแล้วหุ้นที่ดวงลงทุนไปนะคะก็จะเป็นหุ้นที่ อ่ะยกตัวอย่างเลยอย่างเช่น เอช เทค แล้วก็ตัวต่อมาก็ เอ เอส นะคะ Asiasoft นะคะแล้วก็จากนั้นก็เป็น เจ ที เอส แล้วก็มา Pimo นะคะจะบอกว่าหุ้นเหล่านี้ดวงถืออ่ะบางบางตัวนะถือสองปีบางตัวถือแค่หกเดือน บางตัวถือแค่สามเดือนบางตัวถือแค่สองเดือนคือมันแล้วแต่ว่าเรารู้จักหุ้นตัวนั้นดีแค่ไหนที่เราจะกล้าถือมันแบบสบายใจใช่ไหมคะคือการลงทุนของดวงเนี่ยดวงเน้นความสบายใจเราต้องรู้ลึกรู้จริงกับธุรกิจนี้ว่าเออธุรกิจนี้เขาทำอะไร แล้วลูกค้าเขาเนี่ยมีใครบ้าง รายได้หลักของเขาเนี่ยมาจากไหนแล้วเขามีการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดธุรกิจไปในทิศทางไหนแบบเนี้ยนะคะแล้วเขามีเงินสดกระแสเงินสดเนี่ยที่จะสามารถมาจ่ายปันผลให้เราบ้างนิดหน่อยได้ไหมนะคะในเรื่องของปันผลเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องให้บริษัทนั้นเนี่ยจ่ายปันผลแบบเยอะมากมาย สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนั้นเพราะว่าลงลงทุนเนี่ยลงเน้นกำไรมากกว่าการไปหาหุ้นปันผลนะคะเพราะว่าต้องเข้าใจว่าหุ้นปันผลเนี่ยมันเป็นหุ้นที่เป็นบริษัทที่เขาโตจนเขานิ่งแล้วอ่ะเขาก็เลยมีเงินสดเยอะแยะมากมายเอามาจ่ายปันผลให้เรานะคะปันผลก็จะสูงหน่อย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อปีบางบริษัทก็จะจ่าย สองถึงสาม ครั้งบางบริษัทก็สี่ครั้งต่อปีอย่างนี้นะคะอันนี้ลุงไม่เน้นนะลุงบอกเลยว่าจริตของเราไม่ใช่การลงทุนเพื่อกินปันผลเพราะว่าการซื้อหุ้นที่จะต้องรับปันผลเนี่ยเราต้องใช้เงินที่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็คือมันเหมือนจะต้องซื้อสะสมไปเรื่อยๆอ่ะเราก็ไม่รู้ด้วยว่าหุ้นตัวเนี้ยจะสามารถเติบโตได้อีกไหมถ้าเกิดบริษัทที่มันใหญ่มากๆแล้วมันโตจนนิ่งแล้วเนี่ยสมมุติบริษัทมี Market Cap ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านถ้าเกิด เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยบริษัทจะสามารถสร้างเงินอีกเท่านึงจาก เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยมันก็ยากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะดวงจะเน้นลงทุนในหุ้นระดับกลางแล้วก็หุ้นเล็กแต่ไม่เน้นหุ้นปั่นนะคะ บอกเลยจริงๆ หุ้นเด่นหุ้นดังที่ใครๆก็รุมตอมอย่างเงี้ยไม่เอาค่ะ ไม่ยุ่งเลย แล้วก็หุ้น ไอ พี โอ เนี่ยดวงก็ไม่ค่อยได้เล่นนะคะ เพราะว่าจองก็ไม่ทันกับเขา คือพอมีหุ้น ไอ พี โอ มาทีไรเราก็ไม่ได้จอง เพราะว่าเงินก็หมดลงทุนไปหมดแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้เล่นหุ้น ไอ พี โอ เลย แล้วก็พวกหุ้นปั่นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ยุ่งนะคะ ถือว่าเป็นการมาเล่าประสบการณ์แล้วกันเนาะ แล้วก็เป็นแนวทางในการลงทุนเล็กๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อหุ้นไปแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือการอดทนรวยนะคะ อันนี้คือสไตล์เรานะ พอเรารู้สไตล์ตัวเองแล้วว่าเออลงทุนแบบนี้มันสบายใจ เราไม่ต้องมานั่งเครียดดูกราฟดูจอทั้งวี่ทั้งวันให้เสียสายตานะคะ เอาเวลาว่างไปหาข้อมูลอื่นๆ ไปอ่านหนังสือ ฟังธรรมะ ไปออกกำลังกาย ไปใช้ชีวิตอะค่ะ ก็คือเราสามารถลงทุนแบบสบายใจ แล้วก็สามารถออกไปใช้ชีวิตได้แบบไม่เครียดอะเออ อย่างนั้นอะอันเนี้ยคือสไตล์เรา เราต้องหาสไตล์ของตัวเองให้เจอนะคะ บางคนอาจจะชอบแบบผสมผสานลงทุนถือยาวด้วย เก็งกำไรด้วย อันนี้ก็ได้นะคะ ดวงก็แนะนำนะคะ ก็เห็นด้วย เพราะว่าการลงทุนไปด้วย แล้วก็เก็งกำไรไปด้วยมันก็ดีเหมือนกันนะ เราก็จะได้มีสภาพคล่อง มีเงินสด มีกระแสเงินสดเข้ามาเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดพอร์ตมันโตเราก็เติมเงิน เติมเงินไปเรื่อยๆ พูดมาซะยาวเลยเข้าใจกันไหมคะเนี่ย คือแบบว่าตอนแรกก็ถามแค่ว่าหุ้นคืออะไรใช่ไหม ไล่มาซะยาวเลย เออ นี่แหละ นี่คือหุ้นนะคะ อันนี้สำหรับดวงนะนี่แหละคือหุ้น หุ้นคือทางรวยนะ สรุปก็คือตั้งแต่ทำงานมาสิบปีเนี่ยไม่รวยเลยนะคะ มีแต่หนี้สิน เพราะว่าสังคมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะช่วยขัดเกลาแล้วก็นำพาเรา เพราะว่าเราไม่มีจุดยืนที่แบบมั่นคงพอนะคะ แต่พอเราเข้ามาอยู่ในตลาดหุ้นแล้วเนี่ย มันทำให้เรามีวินัยมากขึ้น รู้จักคุณค่าของเงินมากขึ้น แล้วก็สามารถเก็บสะสมเงินแล้วก็เอาไปลงทุนจนพอร์ตโตนะคะ แล้วก็ retire ตัวเองออกจากงานประจำได้นะคะ นี่ก็คือบทสรุปนะคะ แต่ว่าพอร์ตของดวงเนี่ยก็ยังไม่ได้โตไม่ได้ถึงกับร่ำรวยอะไรขนาดนั้นนะคะ ดวงก็ยังมีรายได้ทางอื่นเพิ่มนะคะ ก็อย่างเช่นการทำ YouTube เนี่ย YouTube ก็เป็นอีกรายได้หนึ่งที่ดวงได้มา แต่ก็บอกเลยว่าไม่เยอะนะคะ เพราะว่าคนดูหลักพันแค่นี้เอง ไม่ได้มีรายได้เยอะอะไรมากนะคะ แล้วก็รายได้อีกทางหนึ่งนะคะ ก็คือการมีสปอนเซอร์เข้านะคะ อย่างเช่น อ่า โบรกเกอร์ Finansia Cyrus อย่างเงี้ยนะคะ ดวงก็แนะนำให้ไปเปิดพอร์ต ดวงก็จะมี รายรับเป็นรายได้จากการสปอนเซอร์แบบนี้นะคะ แต่อนาคตเนี่ยดวงคาดว่าดวงจะสามารถไปสอบเพื่อขอ license นะคะ ตอนนี้ก็ยังกำลังเรียนแล้วก็ศึกษาอย่างเข้มข้นนะ อาจจะมาทำคลิปน้อยลงนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าต้องเก็บงบด้วย ต้องเก็บข้อมูลหุ้นด้วย แล้วก็ต้องเรียนด้วยหลายๆอย่างนะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยติดตามกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรอรับการอัปเดตคลิปใหม่ถัดไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ